โอเคครับกราบสวัสดีพบกับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามช่องวันชิวๆนะครับ
พาไป เดินเซ็นทรัลชิวๆนะครับ
วันนี้เราจะไป
วันนี้
ที่ไหนไปดูการทำงานของไรเดอร์อีกครั้งครับ ไปครับ แก๊ปมันกวน โอเคครับ เอาไปดูกันครับ แพ็คก็มีนะครับฟู้ดแพนด้าของเรา ครับผมไม่ได้ส่งแค่อาหารนะครับ เป็น น้ำดื่มก็มีนะครับผมครับ ครับครับครับสวัสดีครับ ลงยูทูบลงยูทูบ วันนี้ได้แจ็คออเดอร์ ยี่ห้า เอาว่าโอ้เปียกวะเลยเปียกวะเลย โอ้มีแฟนพ้นบ่
คือตอนเราครับ
แฟนพ้นถอดออก อ๋อครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เอาเด้งแล้ว อ๋อคือบ่เด้ง อ๋อบ่ได้เคลื่อนตัวเด้นั่นบ่ เขาต้องเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนรอบจังหน่อย <laughs> เรียนหาอย่างดีนี่เป็นร้านอยู่นี่นะครับกีฬาพรไก่ย่างรสเด็ดนะครับ เข้าฟู้ดแพนด้าครับแจ็บก็มีด้วยครับแจ็บแจ็บ มันไว้มันบ่ มันบ่ครับมื้อนี้
ครับ ก็แบบโอเคนะครับ
เนี่ย
ก็ว่าไหน
ฝนตกแล้วแห้งแล่นดีเจ้
อันนี้ลง YouTube ป่ะครับ
ครับ
โอ้
ครับอันนี้ก็ <laughs> พี่แจ๊บใบนะครับ มื้อนี้เราสิมันอยู่มื้อนี้ เอาเดือใส่เนาะบัดนี้ยี่สิบแปดครับแม่นบ่ครับ
ทำอะไรเหรอ
ให้ลง YouTube ครับ อันนี้คือการหั่นเนี่ย เนี่ยหั่นเนี่ยได้เนาะแม่นบ่
คอหมูย่าง ร้านกีฬาพร
เอ้ยร้านร้านกีฬาพร
กีฬาพรไก่ย่าง
ตรงข้ามกับปากซอยหนึ่งทับห้า กังสดาน ใครใครหิวก็มาแวะได้นะครับร้านนี้อร่อยรสเด็ด
แอร์เย็นฉ่ำ
แอร์เย็นฉ่ำแอร์เย็นฉ่ำเลยครับข้างใน ร้านกีฬาพรไก่ย่างไงเนาะ
แอร์
ครับ
ถ่ายลงยูทูบ
ร้านไอ้ร้านร้านกีฬาพรครับ ได้ออเดอร์ร้านนี้เถอะ
ว่า ไปเห็นเจ้าถ่ายรูปไปหรือมาเบิ่งเจ้า
เนี่ย ถ่ายถ่ายกันลง YouTube ไปซื้อ
เจ้าถ่ายไปเลย
ถ่ายลง YouTube เอาว่างตัวนี้ออเดอร์ว่างตัวนี้
ถ่ายลง เอาได้ว่างเอาได้ว่างสามสิบสามครับสามสิบสาม
อ๋อที่อะไรเนี่ยเบิ่งดู
สามสิบสามสามสิบสาม
อ๋อ
แปดสิบแปด
เรียนเรียนได้ยังงงหอยังงงสองกาวบ่
สองโมงครับสองโมงพักไปสองชั่วโมงครับ บ่ายสามถึง มา
อ่า โอ้อะไรวะคนนี้ โอ้ไรเดอร์ไรเดอร์คนนี้
มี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 แปดสิบเอ็ดนี่วันวันที่สองเดือนมังหันนี่ละวันที่สองเดือนมังหันนี่
เออยักษ์วะ
ผู้ผู้ผู้นี่ครับ
ระหว่างนี้ไรเดอร์หาร้านไม่เจอครับต้องช่วยกันต้องบอกกันนะครับ
มันมีป้าย เรียนตรงไปจังหน่อยนี่ครับ
นั่นนั่นนั่นไอ้นั่น
ถ้าไม่รู้จักก็บอกกันนะครับ
ไปเลยไปเลยเจ้าไปเลย โอ้อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ร้านจิรพร รสเด็ด ได้ได้ไปเลยนี่เห็นไปเลยนี่
เอามันข้างไหม
เจ็ดสิบเก้าบาทครับ เจ็ดสิบเก้าบาท ครับ
และตอนนี้ก็เอาอาหารมาส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้า คือ คนที่ เป็นกำลังใจให้กับฟู้ดแพนด้านะครับ ลูกค้า สั่งอาหารแล้วลูกค้าได้กินอิ่มแล้วก็ดีใจครับผม ขอบคุณครับสำหรับ วันนี้นะครับผม
ตอนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เหนื่อยแล้วครับเฮียทำเหนื่อยแล้วครับ มื้อนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับวันชิวนะครับทำในสิ่งที่เรารักแล้วเราจะสนุกไปกับมันนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปั๊บ เนี่ยครับเสื้อลอย แล้วเราก็ไปส่งลูกค้ากันนะครับ วันชิว